Hello.
Action.
<laughs> Just come home and food ready.
And desperate for a cup of tea.
โอ้ทีโอเคเออร้อนร้อนร้อนปุ่นนะเออหิวไหมคะ
Yes, a little bit.
โอ้ yes, little bit. <laughs> โอ้ปุ่นนะโอ้ยไปเลยถ้ามีไข่เจียวแล้วกันลุงไปไข่เจียวอันดับแรกเลย Don't no have พริกน้ำปลา today. <laughs> ทำกับข้าวเสร็จปุ๊บลงมาถึงบ้านปั๊บเลยค่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรขอบคุณค่ะ <laughs> ไม่มีพริกน้ำปลาเออขอโทษ <laughs> ไม่ต้องกลั้นขำ
Bon appetit.
Cheers. อ้ามอ้ามอ้ามโอเคไหมอืม
Yeah, it's good.
ขอบคุณค่ะ
Okay, try some of this then. Cheese,
โอ้
some pork,
ถั่วผัดพริกแกงค่ะ Careful when you eat this one, honey. Splash and your shirt. เข้าใจ
Chai.
เธอลุกลุกถั่วมันจะออกจากนอกจานแล้วเธอ เธอจะดันมาทำไม แค่ move back.
Oh.
เออเออ นั่นแหละจัดระเบียบหน่อย หมูมันจะเป็นหมูเด้งออกจากจานอยู่แล้ว เด็ดถั่วได้ยาวมาก <laughs> Long bean. <laughs> The bean very long. <laughs> เด็ดถั่วได้ยาวจริงๆ โอเคไหมโอเค ลุงบ่นอยากทานผัดถั่วนานแล้วค่ะไม่ได้ทำไม่ทาน
Were you disappointed with the length of the beans?
Yes.
You like long beans.
<laughs> ขอโทษค่ะ เด็ดเพลินไปหน่อยมันก็เลยได้ยาวๆแซ่บเมนูวันนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ นี่เลยค่ะ ไข่เจียวหมูสับ หมูผัดพริกแกงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ เนี่ย ต้มจืดค่ะ ต้มจืดแตงกวายัดไส้แซ่บๆค่ะ
อืม
โอ้อร่อยขอบคุณค่ะ ดิฉันยกสดเลยยกสดเลยอ่ะ move ให้ย้ายให้ เออ เอออื้อ <laughs> เวลาถูกใจอื้อ อย่างเดียว
Oh, look at her side.
เออ
And
And what?
เห็ดหอม
เห็ดหอม <laughs> เห็ดหอม be careful นะเธอ hot ลุงชอบทานเห็ดหอมค่ะ เพราะว่า อมน้ำอมน้ำดีค่ะ เวลากัดทีแตกในปากสุดยอด เอาวิดน้ำแล้วจ้ะวิดน้ำโอเค จัดไป <laughs> ไม่ต้องโยก ไม่ต้อง Don't need to move body <laughs> จะดีดาไว้ถึงไหน เออ เป่าเป่า ไม่ต้องเป่าแรงนะ Don't blow too hard โอเค
ลม
เอาลม เป่าลมจ้ะ <laughs> จ้า ร้อนร้อนโอ้ <laughs> บอกว่าร้อน โอ้กลืนเลย <laughs> เคี้ยวได้สองครั้งกลืนเลยทุเพราะว่าร้อนเกิน <laughs> โอ้แซ่บจริง อร่อย What you prefer today? โอ้ชอบทั้งสามอย่างเลย โอ้โอ้วันไหนวันไหนลุงการละคร <laughs> โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ bye bye